เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้
But I'm not done yet.
แตกก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหแม่ง
มีระวังหลังระวังหลัง
But I cannot see. I'm legally blind.
เฮ้ย จะแบกบ้องไปไหนอะ เออ
Oh, hi, Mark.
บ้าบอไอ้สัส ไปพี่โหลดโอ้โหช็อปอยู่ข้างบนอีกเฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เพื่อนกูเอาโหลดมาจากไหน ตรงนี้เสือคนเดินอะ อะไรเนี่ย What are you doing? เฮ้ยใครตายวะไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้า นึกว่าหมดแล้วอะไรอ่ะ
มีบีพี่มีบีมีบีมีบี เชื่อมีเหร เนี่ยกี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ก็แตกพี่ข้างในพี่มาแตก
มาอยู่เพื่อนมาอยู่สตองโฮข้างล่าง
ไม่ได้ไปพี่ไม่ได้เปิดไมค์ค้างไว้พี่ต้องเปิด
เอาเลยพี่เอาที่ถนัด เอาที่สบายใจเลย จะแจกคิวแล้วเหรอ ขอบคุณนะโอ้ถอนหายใจเลยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นครับผม
เครื่องสตองโฮซื้อโหลดกันอะ
อืมจะไปปะล่ะเดี๋ยวหยิบโหลดกัน
ไปดิ
ไปดิ สักพักกูหยิบโหลดป๊อไอ้เหี้ย รอแม่ม เฮ้ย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 
เดี๋ยวตัวนึงให้ตลบหลังที่แต่เรียนไม่ตี
เพื่อนแกอยู่ไหนนะ เสียงเฮียเนี่ยก็ซิล่าไม่ใช่ละ
อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนแป๊บอยู่เป็นเพื่อนแป๊บเดี๋ยวขอ
What he's doing?
โอเคฮัลโหลได้ยินแล้วนะ
อืม
เฮ้ยเฮียไม่วางเคมอโอ้แม่งแหละ
ไม่นะ
ไปเลยนะ
ตรงไหนอะบ้านใหญ่
อีก
ใช่
อีกคน
เอาไงอะ ไปปะล่ะ
ตีหนึ่ง
ปะ
ตีหนึ่งเลยเหรอไอ้เหี้ยแล้วเอาละลูกซองด้วยปะเนี่ย อยู่บนบ้านเราต้องลงบนหลังคามันอะ อ๋อมาอยู่มาอยู่ข้างล่างนี่หว่าเหี้ยตัวนึง อันแน่บาซูก้าไอ้สัตว์มาขึ้นมา อยู่อยู่บ้าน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 หนึ่งอะบ้านหลังหนึ่งอะไอ้ปะพี่พี่
ใช่ อีกสองหลังไปไปวิ่งไปอีกสองหลังเลย
สองหลังเลย
Spotted. Double timing it.
เอาแบบนี้ดิเหี้ยไอ้เสือกไอ้สัตว์มารยาทนิดนึง
โอเคสองหลัง
โอ้นี่กูกดยับเลยได้ไอ้เหี้ย โกยเหี้ยเบบี้ ไม่จะยิงจากข้างบนน่ะ อ้าวเหี้ยใครเขาเอารถเกาะมาจอดทิ้งให้เราวะเนี่ย พี่ซื้อ ยู เอ วี หน่อยดิ เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้
โอ้โหแฮกปะเนี่ย
เก่งว่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ โอ้ก่อนจะแตกอะไรเหี้ยเช็ดเค โอ้ยเหี้ยที่ตังค์เยอะเว้ย
ดีพี่ซ้ำอยู่
เพื่อนอยู่ข้างในอ่ะ อะไรเนี่ย What are you doing ยิงจากไหนวะ อ่าชัดเจนไอ้เหี้ย
ช็อปช็อปช็อปไว้เอา
กูปาไอ้ตายไปแล้ว
ราคาคุกก็มี
ดาวไหนพี่ตรงช็อปอะ
โอ้ตรงนี้ พี่ไม่เห็น พี่ยิงบนอยู่
เครื่องข้างบนช่วยไม่ได้แล้วบอกเลย
พี่ไปเอาพี่ไปเอาโหลดเอาก่อนนะ
ได้พี่ได้เลย เฮ้ยอยู่อะไรตรงไอ้ตรงกระเช้าวะ
มีกระสุนแปดสิบสองนัด สู้ตาย
เฮ้ยโดดแล้วเหรอ อยู่ข้างบนบนหอคอย โอ้ยเฮีย
มีอยู่กับพี่สองตัว
เฮ้ย
ดี
มันโดดมาแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยเพื่อน โอ้โหเพื่อนไอ้เหี้ย
Hiya.
เก็บงานไม่ดีเลยสัตว์ นี่ใครบินลงมาอีกวะ
อืมขอไปสไตล์ไปหามัน
เอาเลยเอาเลยมีอะไรจัดเลย เดี๋ยวผมผม
What the hell is this?
ใครวิ่งออกมาไม่ใครวิ่งออกมาพี่หมูใครวิ่งตามพี่หมูมันไม่มี มาเราเราเราต้องเกาะกลุ่มไว้หน่อยเราต้องเกาะกลุ่มไว้หน่อย
นี่อยู่อยู่ตัวหนึ่ง
เอ้ยวงอยู่ข้างล่างเอ้ยเอ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
That is a controller player!
ดาวเรียบร้อยไอ้สัส มึงไปไปคุยกับล่ามมะม่วงนะไอ้เหี้ย
ตัวตัวหนึ่งกำลังลงมาทางเนี้ย
คุยกับล่ามมะม่วงนะไอ้สัส นี่ข้าวเหนียวมะม่วงไอ้สัส เฮ้ยเลิกเลียตีนกูดิไอ้สัสหมาเหี้ยนี่
เนี่ยตัวหนึ่งหล่นตัวเนี้ย
เอาเลยเล็งรอเลยถ้าเห็นนะถ้าเห็นแล้วเล็งรอไว้ เย่เย่ ว่าเอาระเบิดดีกว่าไม่ไม่จำเป็นแล้วไอ้เหี้ยเอาปืนซ้ำเอา
เหลือเหลือกี่คนอ่ะเอ้ยพี่พี่มีโดนพี่มีโดนดูได้ดูได้
เนี่ยขอบโดนแล้ว
ตรงผมเลย อ่ะ
จบ
อ้าวเวละ
อ๋อคนเยอะนี่หว่า
Let's go let's go
โอเคสิบห้าตัว
let's go อันนี้ได้คอนเทนต์ของจริงแล้วบอกเลย ปืน เอส เอ็ม จี ใหม่ ก็ผมตัด เอ เค ทิ้งเลยแล้วกัน ก็จะเหลือแค่ปืนนี้ ก็แต่งประมาณนี้ครับ ก็จะมี Recoil Booster นะครับ basic ของ เอส เอ็ม จี ทุกกระบอกเลยนะ ผมเชื่อเกือบทุกกระบอกจะแต่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ คือจริงๆอ่ะผมเล่นท่อนี้ในคลิปนะ แต่จริงๆถ้าเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าตามหลักสถาบัน เจ ก็อต นะครับ ก็ จะแต่งประมาณมีประมาณสามท่อนะที่ผมคิดว่าเล่นได้ แต่ผมชอบท่อนี้ตรงที่มันได้ damage range มันเสียแค่ fire rate ครับ แต่ปืนเนี้ยมันรัวอยู่แล้ว เห็นปะ อ่ะลองลองลองถอด ถ้าถอดท่อนี้ที่มันลด fire rate ออกนะ เห็นปะ อ่ะถอด recoil booster อีก เห็นปะ คือ fire rate มันดิ่ง มันแบบมันโดดอยู่แล้วอะ ที่ถ้าใส่ recoil booster ใช่ปะ อ่ะไม่ใส่ recoil booster นะ ใส่ perfecto custom เข้าไป ดูเหมือนแทบไม่ลดเลยเห็นปะ เอาว่าเราใส่เป็นอ่ะ recoil booster ไป คือเอาตรงๆใส่ท่อเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ผมว่าท่อเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้เล่นปืนนี้นะ อยากจะลองรู้จัก pattern recoil ปืนมัน แต่ถ้าคิดว่าช่ำอยู่แล้วเรื่องการคุม recoil ปืนหนักๆก็ ผมแนะนำท่อนี้ครับ โบเบอร์บอตติสามหนึ่งห้า เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าเป็นท่อที่มันได้ damage ด้วย แล้วก็ นั่นแหละได้ damage ด้วยนะครับ มันเสียแค่ recoil control กับ accuracy นะครับ แต่ถ้าอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกึ่งผู้เล่นใหม่กึ่งผู้เล่นธรรมดาก็แนะนำท่อนี้ครับ แต่ข้อเสียคือมันเสียเยอะไปหน่อยก็คือเสียทั้ง aim down sight แล้วก็ movement speed ซึ่ง aim down sight กับ movement speed เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสาย เอส เอ็ม จี นะครับ คือ เอส เอ็ม จี ควรเป็นอาวุธที่วิ่งคล่องตัวแล้วก็ฉับพลันในเวลาเดียวกันก็คือสามารถยกขึ้นได้ทันท่วงที ไม่ใช่แบบอืดเป็นเต่าล้านปีแบบพวก เอ อาร์ หรือว่า ไอ เอ็ม จี หรือว่า Snipe นะครับ อีกท่อหนึ่งที่อันเนี้ยเจก็อตการันตีว่าน่าใช้ที่สุด ซึ่งแต่ผมงงว่าทำไมถึงเป็นท่อนี้นะ มันคือท่อนี้ครับบอตติห้าเจ็ดศูนย์ เอ็ม เอ็ม ครับ ซึ่งปกติอะ อย่าง <coughs> เช่นไทหนึ่งร้อยอะ เป็นหนึ่งปืนที่มีท่อที่มีบวก headshot damage แต่เสีย body damage แต่ซึ่งท่อนั้นอะคนไม่ค่อยใช้กัน คนจะหันไปใช้ไอ้ท่อ fire rate กับอะไรนะไอ้บวกระยะยิงใช่ไหม ไม่ก็ไอ้ท่อที่เป็นเหมือนไอ้ท่อเนี้ย เนี่ย ท่อที่แบบบวกการคุมปืนแม่นๆเลย แต่ประเด็นคือปืนเนี้ยเจก็อตในคลิปล่าสุด น่าจะคลิปล่าสุดนะที่ผมดูมา คือเขาใส่ท่อนี้ในการเล่นปืนนี้ ถ้าจะเล่นปืนนี้ให้แต่งท่อนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เล่นได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือเพิ่มท่อของผมเข้าไปอีกท่อหนึ่งเผื่อใครอยากจะลองเล่นดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ Armaguerra สี่สิบสาม นะครับเอารีบอกผมจะบอกไม่ครบเลยแต่มันมีเอ่อ hand stop หกสิบ round max แต่จริงๆเล่น max สี่สิบสอง ก็ได้นะ ถ้าคิดว่าสามารถคุมความพอดีของกระสุนได้อะเอาเงี้ยต้องพูดอย่างงี้ถ้าคิดว่าเล่น railgun ได้อะ max สี่สิบสอง ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ Fabric Grip Legnet แล้วก็ Hard Scope ก็ได้ ไม่ก็ Vital ก็ได้นะครับ แล้วก็เอ่อ Emerito เอส เอ Folding ครับ แล้วก็ Perk Hard Scope หรือ Vital อย่างที่บอก แล้วก็ Hands เอ่อ On Hand นะครับ On Hand เนี่ย อันนี้เผื่อคนไม่รู้อ๋อตอนนี้มันเขียนอะไรเห็นปะก็คือได้ Aim Down Sight ด้วย แล้วก็ได้ Equipment เอ่อ Dexterity นะ Equipment Dexterity ก็คือ สมมติว่าคุณเล่น Class แอล เอ็ม จี แล้วอยากเอา perk เอ่อ Combat Scout มาใช่ไหม แต่ว่าสมมติเล่น แอล เอ็ม จี ของตัว Vanguard ผมแนะนำว่าให้ลองใส่ on hand แล้วก็เหมือนพวกปืน เอ็ม จี สี่สิบสอง อ่า Bren หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นปืนหนักๆผมแนะนำว่าลองใส่ on hand ดูมันจะมีผลนิดนึง แต่อาจจะมองยากนึง แต่ลองลองดูลองลองลองเปรียบเทียบดูระหว่างใส่กับไม่ใส่มันจะแตกต่างมา เราดูคลิปเจกอก็ได้ นี่คือกูโคตรขายช่องเจกอสุดๆแล้วก็ว่าคือนะครับลองไปหัดดูแล้วกัน แล้วก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับปืน Armaguerra สี่สิบสาม นะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ของช่องเรานะครับ ก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า
Don't forget to like and subscribe.
Fourth quarter shot, you know I get a ballin'. Money in my pocket, no, I'm no stranger to ballin'. No life be a gamble, but I promise that I'm all in. Yeah, yeah.